เอ้ยแต่ตัววันเนี้ยตัวตัวดีมากเลยอะ
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
อ่ะ
นั่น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 
แต่งชุดน่ารักจัง ฮะ
แล้วทำไมอ่ะชุดนี้ก็ใส่อยู่ประจำอยู่แล้ว อะไรอะไรเป็นอะไรเนี่ยฮะ
ทำไมคนน่ารักใส่อยู่แล้วมันก็ยิ่งน่ารักขึ้นมากเรื่อยๆเลยฮะ
เธอบ้าไปแล้วเนี่ยจริง
เอาจริงๆดูดิ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็อยู่กับบอสนะครับในช่อง BNT BozzNuster นะครับวันนี้นะครับบอสก็จะมาทำตามคอมเมนต์ทุกคนที่เรียกร้องกันมาค่อนข้างเยอะมากนะครับบอกบอสว่าให้พี่บอสหยุดแกล้งพี่นัทสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ให้พี่บอสทำคลิปน่ารักน่ารักกับพี่นัทหน่อยเอออยากจะเห็นแบบโมเมนต์หวานๆใช่ไหมได้วันนี้บอสจัดให้เลยก็คือบอสคิดว่าบอสจะมาทำคอนเทนต์นี้ด้วยว่าคือบอกรักนัทตลอดทั้งวันเลยอ่าดีไหมเออรักตัวเองนะรักตัวเองมากรักตัวเอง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 ตลอดจนแบบให้เบื่อไปเลยเออก็คือแกล้งอยู่ดี <laughs> ไว้ผลการแกล้งอยู่ดีใช่ไหมบอกเลยทุกคนวันนี้บอสไม่ใช่แค่มาบอกรักนัทเฉยๆนะบอสก็จะมาทำให้นัทรู้สึกว่าบอสอ่ะคลั่งรักแฟนมากๆเออห้าปีแล้วไงปกติก็ไม่ค่อยได้บอกรักกันด้วยไงแต่ละวันวันนี้ถือว่ารวบรวมห้าปีมาในคลิปนี้คลิปเดียวเลยอะแล้วตอนนี้เราก็พานัทมาที่สระว่ายน้ำนะครับที่ที่หน้าหมู่บ้านเลย ก็ไปเปลี่ยนชุดอยู่ไงแล้วก็จะมาลงสระว่ายน้ำเนี่ยแหละเดี๋ยวเราก็เริ่มภารกิจตรงสระว่ายน้ำเลยดีกว่าไหมทุกคนเป็นกำลังใจให้บอสด้วยนะครับโดยการกดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็กดแชร์แล้วก็ใครยังไม่กด subscribe ฝากกด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งกิ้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 งด้วยนะครับยังไงไปเจอกันอีกทีนะครับผม ตัวเอง ว่ายน้ำไม่หยุดเลยนะ
อะ
ว่ายน้ำไม่หยุดเลยนะ
เอา
เปียกแค่ตัวแต่หัวก็นั่งไม่เปียกเลยนะเออมาแอปแค่ถ่ายรูปไปเฉยอะรู้เลย
ก็ใช่อะดิทำไมอ่ะ
<laughs> วันนี้ดิ เขาคิดถึงจังฮะห่างกันแป๊บเดียวเมื่อกี้คิดถึงมากเลย
คิดถึงอะไรของเดิมอะไร
คิดถึงไม่รู้อ่ะ
มาลงมาเล่นน้ำกับเขามา
ไม่เอาเขาขี้เกียจไปเปลี่ยนชุดแล้วมานี่หน่อยเร็ว
ถ่ายเร็วถ่ายรูปให้เขาก่อนเร็ว
เดี๋ยวเขาถ่ายให้มานี่หน่อย ไปใกล้มาใกล้
อะไรอ่ะ
มันห่างกันแป๊บนึงเมื่อกี้ก็คิดถึงแล้วว่าเออ
บ้าไหมเนี่ยเออบ้าไหมเนี่ย
บ้าอะไรเอ้าก็บอกคิดถึงมันแปลกเหรอ
แปลกดิก็เมื่อกี้เขาเพิ่งมาเองเธอก็ตามเขามาเนี่ย
เอ้ยจะไปไหนมาอยู่ใกล้ๆกันดิโอ้โหเดี๋ยวนี้ชอบห่างเหินนะฮะ
เอา
อยากให้ตัวอยู่ใกล้ๆเขาตลอดเลย
อ่าได้ได้อ่ะ
เออ
ไม่ใช่เขาจะบอกเธอไงว่าเวลาเขาว่ายน้ำอ่ะ
เอาไปเอามา
เขาว่ายน้ำแล้วเขาก็จะแบบว่า
เอ้ยแต่ตัววันนี้ตัวตัวดีมากเลยอะ
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
อ่ะ
นั่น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  <laughs>
รักตัวเองนะ
ไม่เอ้าว่าอยู่มาบอกรักเนี่ย
ก็รักตัวเองไง
อ่าอ่าโอเคก็รัก
ตัวน่ารักมาก
อ่ะต้อง
รู้ไหม
น่ารักมากแล้วไงคืออะไรต้องการอะไรเนี่ย
ฮะ
จะเอาอะไร
จะเอาเอา
จะเอาอะไรก็บอกมาตรงๆอย่ามาอ้อมค้อมเจ็บเจ็บ
เอา ก็ไม่รู้อะก็เห็นตัววันนี้น่ารักเป็นพิเศษเลยดูดิใส่ชุดว่ายน้ำหืม
มีอยู่ชุดเดียว <laughs> มีอยู่ชุดเดียว
ก็ไม่ค่อยเห็นได้ใส่ไง
เอาก็จริงก็แหมโควิดไม่ได้มาตั้งกี่เดือน สามสี่เดือนนะ
แล้วหน้าไม่เปียกเลย
อ้า เขามาเพื่อถ่ายไอจีเฉยๆเดี๋ยวเธอถ่ายรูปให้เขาด้วยเลยเร็ว
ได้ได้เดี๋ยวเขาวันนี้เขาถ่ายให้แบบเป็นพิเศษเลยเป็นแบบร้อยร้อยรูปเลยอะ โอ้โห แบบนี้แบบมารักเลยดีคะ
มารักหน่อยแล้ว
เดี๋ยวกลับบ้านไปขอขอรักเลยอะ เอาให้ความรักไง
อ่ะ twerk ก่อนเดี๋ยวเขา twerk ใต้น้ำให้ดูเอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอา
ก็ไปที่บ้าน เร็วๆเดี๋ยวเขาไปรอที่รถนะแล้วก็รีบมาด้วยเพราะว่าเขาหิวข้าวแล้วตอนนี้
ครับ
โอ้ยท่านี้เซ็กซี่มาก
โอ้ยอีวะโอ้ยอีวะ อะไรของเธอเนี่ย
เซ็กซี่มาก
ฉันจะอาบน้ำ
จับน้ำอะไร
เร็ว
ก็เขาขออยู่ด้วยไง
จะอยู่กับเขาตลอดเวลาเลยเหรอ
ใช่
งั้นมาอาบให้เขาเลยมาเร็ว
ไม่เอา
ในห้องเนี่ย อาบยังไงให้ไม่น่าเปียกแล้ว เออไป
ก็เปียกไปดิค่อยไปแต่งหน้าใหม่
ไม่เอาอ่ะเสียดาย
A few moments later.
โอ้ย แต่งชุดน่ารักจัง ฮะ
แล้วทำไมอ่ะชุดนี้ก็ใส่อยู่ประจำอยู่แล้ว
ไม่ประจำไปซื้อมาจากไหนเนี่ยฮะทำไมดู
ทำไม เป็นอะไรเธอ
ขอดูหน่อยขอดูชุดหน่อย
ก็ชุดก็ปกติทำไมชุดแขนยาว
ทำไมคนน่ารักใส่อยู่แล้วมันก็ยิ่งน่ารักขึ้นมากเรื่อยๆเลยฮะ
เธอบ้าไปแล้วเนี่ยจริง
เอาจริงๆดูดิ โอ้โห
เธอ
จะไปโชว์ใครฮะ
จะเอาอะไร โชว์อะไรเล่าเขาก็ใส่อย่างนี้อยู่แล้วไม่ได้โชว์อะไรใครเลย อะไรอะไรเป็นอะไรเนี่ยฮะ
รักนะ
โอ้ย
รักมากๆเลยนะ
รู้เลยอ๋อโอเคเขาเข้าใจแล้วเธอเธอเธอพูดห้าสิบร้อยรอบแล้ว
วันนี้ตามใจเลยอ่ะจะกินอะไรตามใจเหมือนครั้งที่แล้วเลยที่พาที่ให้กินหมูกระทะ
งั้น <laughs> งั้นก็ไปเลย
ไปไหน
ที่ห้างเดี๋ยวเขาบอกเองเพราะตอนนี้เขายังคิดไม่ออก
ได้เลย
เท่าไหร่ก็ไม่อั้นนะ
จุ๊บจุ๊บแรกกับการพาไปกินอะไรนั่น
อืม <laughs> อืม ไปได้แล้ว
อืมรักนะรักที่สุดเลย
นิว
ทำไม
อ่าอ่าอ่าหลักหลักหลักไปได้แล้วอืม
น่ารักกันเนี่ย
จนเขาจะไม่ไปแล้วนะเธอ
น่ารักกันเนี่ย ไปกระเป๋าว่าน่ารักนะกระเป๋าว่าน่ารักนะ
One hour later.
โอ้ของโปรดเลยอ่ะ
แค่ถ่ายตอรี่ก็น่ารักแล้วอะ ฮะจะไม่ให้หยุดรักได้ไงเนี่ย
ยังอีก ยังอีกเหรอถ่ายตอรี่น่ารักมีด้วยเหรอ
เธอดูน่ารักไงวันเนี้ย
วันนี้เธอหลงอะไรเขาเนี่ยบอกเขามาเลย
ไม่ได้หลงเขาก็เป็นปกติของเขาทุกวันแบบนี้อยู่แล้วปะเธอก็รู้อยู่ว่าถ้าเขาแบบเป็นแบบนี้เขาต้องการอะไร อ่าใส่ถุงมือก่อนพร้อมรับประทานแล้วครับ
มาเลยดีกว่าว้าววันนี้เป็นแบบว่า ไก่จุกๆของโปรดเลย
อันนี้ของโปรดเลยปะ โอ้โห ดูดิ
พอแล้วกินก่อน
น่ารักจังเฮ้ยแค่ท่ากินก็น่ารักแล้ว
ไม่เอาแล้วเธอน่ากิน
อ่ะขอทาย ขอทายเก็บไว้เฉย
เนี่ยเนี่ย น่ารักอีกเหรอ
น่ารักดีชอบเป็นตัวเองดี
อืมเนี่ย อืม
น่ารัก
น่ารักอีกเหรอ
ทำให้รักหมดใจแล้วเนี่ยฮะ
เธอบ้าไปแล้วปะ
เขาชอบตอนที่ตัวเป็นตัวเองอะ
เธอไม่เล่นแล้ว
ไหนแบบกินอยู่บ้านดิ กินอยู่บ้านยังไง
เมื่อกี้แบบเมื่อกี้อ่ะเนี่ย
ถ้านั่งไงนั่งไม่นั่งไม่ใช่แบบนี้ อืม ไหน เดี๋ยวพึ่งดิแล้วบอกว่าอะไร
ฮะ
เอาบอกก่อนเดี๋ยวค่อยกิน แล้วบอกว่าหนูขอกินจุ้งครับ
หนูขอกินจุ้งขา เธออยากเห็นเขาน่ารักกว่านี้อีกไหมล่ะ
อยากดิใครจะไม่อยาก
เขามีที่ที่สามารถทำให้เขาน่ารัก
นั่นไงว่าแล้ว กูต้องเสียตังค์อีกแล้ว ฮะ ไม่ชัวร์แล้ว
เดี๋ยวกระโดดตามเขามา
ไม่กระโดดไม่ไปถ้าไปคือเสียตังค์แน่
ทุกคนเตรียมตัวกระโดดนะ
ไม่ไม่ไปจับมือไปก่อนถ้าไป
หนึ่งสองสามเอ๊ะอุ้ย
อุ้ย
เฮีย โทรศัพท์พังเลยไปกระโดดเล่น
ไม่ไม่ควรทำเลย
โอ้ ไม่ใช่แล้วคือไปกระโดดตอนวันที่ไม่ได้ใส่เคสบ้าไปแล้ว ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ TheArtClinic นั่นเองเมื่อกี้ที่เขาบอกเธอไงว่าเขาจะพาเธอมาทำให้เขาเนี่ยดูดีขึ้นน่ารักขึ้นแล้วก็แบบว่าไปที่ไหนก็แบบมีคนมองไปเลยก็เลยต้องมาที่นี่นั่นเอง TheArtClinic เนี่ยเป็นที่เหมาะสำหรับศัลยกรรมเสริมความงามแล้วก็ที่สำคัญเลยมาโคตรง่ายเลยเพราะว่าอยู่ติดถนนลาดพร้าวเลยคือมาทางไหนก็สะดวกไปหมดเลยเดี๋ยวนั้นเนี่ยจะไปถามคุณหมอก่อนดีกว่าว่านัทเนี่ยหน้าตาแบบนี้หุ่นแบบนี้เนี่ยเหมาะที่จะทำอะไรบ้างเพื่อที่จะให้ดูดีขึ้นเมื่อกี้นะที่นัทกับพี่บอสนะเข้าไปปรึกษาคุณหมอนะมีให้นัทเนี่ยทำฟิลเลอร์เติมร่องแก้มเพราะว่านัทเนี่ยดูแบบน่าจะตอบนิดนึงใช่ไหมเว่ลาถ่ายรูปเนี่ยอาจจะยังดูแบบไม่สวยอะเนาะต้องเติมแล้วก็อย่างตรงใต้ตาด้วยมีความคล้ำนะ
ใช
เพราะว่าอะไรนอนดึกเมื่อคืนนอนตั้งเท่าไหร่นะใช่ไหม
ใช่เพราะเราเป็นแก๊งนอนดึกอยู่แล้ว
เนี่ย เออก็เลยต้องแบบใต้ตาให้มันดีขึ้นให้มันแบบว่าไม่คล้ำ แล้วก็ที่นี่นะทุกคนตั้งแต่เดินเข้ามาเลย ก็จะเห็นว่าพี่ๆทุกคนเนี่ยต้อนรับอย่างดีมากๆเลย และสถานที่เนี่ยคือสะอาดมากเลยอ่ะมันทำให้เรารู้สึกแบบสบายใจ ที่จะมาทำสวยทำหล่อทำแบบอะไรก็ตามเนี่ย
ใช่ ดูว่าปลอดภัยแน่นอน
อ่าใช่เราจะรู้สึกว่าแบบเออที่นี่นี่แหละทำให้เราดีขึ้นแน่นอนอ่า
ใช่แต่เขาก็ยังรักเธออยู่นะ
เอาอีกแล้วเหรอ
เราไม่ไม่เขินไปหรอ
ไม่เขินแล้วเพราะว่าเธอพูดทั้งวันทั้งคืนเลยเนี่ย
เอา ก็เนี่ยถึงรักก็ตามใจถึงจะพามานี่ไง
แต่ว่าวันนี้อย่าลืมนะ คนออกตังค์คือ <laughs> ที่นี่เนี่ยก็ดูแลอย่างดีเลย เพราะว่ามีการ swab ทุกคนก่อนที่จะเข้ามาสู่คลินิกนะ เป็นหนึ่งมาตรการที่ดูแลป้องกันอย่างดีมากๆทำให้เราเนี่ยรู้สึกมั่นใจหายห่วงว่ามาใช้บริการได้อย่างสะอาดปลอดภัยสำหรับใครนะครับที่สนใจที่จะทำทรีทเมนต์หน้า หรือจะเป็นบริการต่างๆที่เกี่ยวกับความงาม ก็เข้ามาที่
ใช่
TheArtClinic ได้เลยนะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยให้คำปรึกษาที่ดีมากๆ
ใช่ครับ